คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับวันนี้เป็นช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินก็ขออนุญาตให้แขกรับเชิญแนะนำตัวสั้นๆนะครับก่อน
ค่ะ ก็นิภัสสร คำภานะคะ ผอ.กองสังคมวัฒนธรรมค่ะ กรมอาเซียนค่ะ
ครับผมผอ.ลูกแมว
ค่ะ
ก็แทรกคิวเลยเพราะว่าจริงๆผอ.เพิ่งมีคลิปออกอากาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องอาเซียนออสเตรเลียนะฮะเราก็กำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการของการประชุมของอาเซียนกับคู่เจรจา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คุยกันอยู่นะฮะแล้วก็จะมีคลิปหลายๆคลิปต่อเนื่องกันไปปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งไม่คาดฝันนะต้องเรียกว่าไม่คาดฝันจริงๆมันคาดการณ์ได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยยังไม่พร้อมพูดจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมา
ค่ะ
ศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมานะครับแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดเพราะว่ามันส่งผลกระทบถึงประเทศไทยแล้วก็อาเซียนโดยรวมด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็พวกเรากันเองที่อยู่ในประเทศไทยย่อมรับรู้รับทราบนะฮะก็ตอนนี้ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดเราจึงขอนำเสนอในรายการเล็กๆของเราเราคืออาเซียนวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติแล้วก็การให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
นะฮะในส่วนของความร่วมมือของอาเซียน
ในกรอบ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาเริ่มจากเรื่องสถานการณ์ล่าสุดก่อนก็คือเหตุแผ่นดินไหว
ใช่ค่ะ
ที่เกิดขึ้นที่เมียนมานะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่เอ่อเขาบอกว่าเมืองเนี่ยน่าจะเป็นแถวมันดาเลย์นะครับแล้วก็มีเมืองชื่อสกายด้วยอยู่ที่เมียนมานะครับอันนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ในส่วนของอาเซียนอันนี้เราเข้าประเด็นเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรายการเราคืออาเซียนวันนี้
ค่ะ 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 จริงๆก็อย่างที่ที่ท่านท่านรองได้กรุณาเกริ่นไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เอ่ออันนี้วันนี้เราที่เราจะคุยกันก็คือความร่วมมือในกรอบอาเซียนเวลาที่เกิดภัยพิบัตินะคะซึ่งกรณีนี้เอ่อสืบเนื่องจากพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยค่ะทางทาง
ครับ อืม ครับผม
อาฮา Center เนี่ยค่ะเขาก็
อืม อาฮาเซ็นเตอร์คือ
เขา คือ อาเซียนอาเซียน อาเซียน Coordinating Center
ครับ
for Humanitarian Assistance on Disaster Management นะนะชื่อเราเรียกกันสั้นๆว่า อาฮา Center นะคะ
เอ เอช เอ ก็เลยเป็น
ค่ะ
อาฮา Center นะครับ
ใช่ค่ะก็ตั้งอยู่ที่ที่กรุงจาการ์ตานะคะ
ครับผม
ค่ะ ชื่อชื่อในภาษาไทยเราแปลว่าศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในการจัดการภัยพิบัตินะคะ
ครับผม
ค่ะก็
นะฮะ
ศูนย์นี้ก็ก็ก็มีการดำเนินการทันทีนะคะ มีการเรียกประชุมที่เรียกว่าเขาเรียกเรียกย่อกันนะคะ
อืม
Emergency Operation Center นะคะ อี โอ ซีนะคะ
โอเค
ก็ทางทางประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เกี่ยวข้องนะทั้งทั้งเมียนมาและไทยเนี่ยค่ะเข้าร่วมการประชุมนี้นะคะ
อืม
แล้วก็รวมทั้งก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ไอ้ภายใต้กลไกการให้ความช่วยเหลือของของ
อืม
อา Center นะคะ
ครับ ก็คือเรามีศูนย์นี้นะครับแล้วก็เมื่อเกิดภัยพิบัตินะครับอย่างแผ่นดินไหวล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีการประชุมทันทีนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองต่อไอ้กรณีที่เกิดขึ้นโดยทันควันนะครับ
ใช่ ใช่
ให้ทันเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนของอาเซียนเองเนี่ย ก็มีการออกแถลงการณ์
ใช่ค่ะก็มี
ที่เป็นเอ่อ statement ของ
ของรัฐมนตรีต่างประเทศ
รัฐมนตรีต่างประเทศ ASEAN Foreign Minister Statement นะครับ
ค่ะ
on the impact of the earthquake in Myanmar
วันที่
อันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ใช่ค่ะใช่
นะก็คือวันที่เกิดเหตุเลย
ค่ะค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นการพูดถึงอะไรครับ
เป็นการพูดถึงความเอ่อความพร้อมค่ะความความพร้อมซึ่งจริงๆเราก็มีเผยแพร่ทางทางเว็บไซต์ของกระทรวงแล้วนะคะ
อืมอันนี้นะครับ อืม ครับผม
คือเป็นเป็นเป็นการแสดงความพร้อมของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะที่จะให้คือหนึ่งจริงๆเราก็คือแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็แล้วก็เอ่อแล้วก็ไอ้เมืองต่างๆที่ได้รับผลกระทบนะคะนอกเนปิดอร์กรุงเทพเชียงใหม่นะคะแล้วก็เมืองที่ใกล้เคียง
ครับ มันเดเล
ค่ะ
นะฮะจริงๆมันมีหลายเมืองมากนะที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็ ใช่ใช่
แต่ว่าใน statement ก็จะ
มัน
ระบุ
ระระบุ
เมืองใหญ่ๆนะฮะเมืองมันเดเลที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในปีดอ
เมืองใหญ่ๆ เมือง
ซึ่งเป็นเมืองหลวงใหม่ของเมียนมานะครับกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
แล้วเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองใหญ่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โดยโดยก็คือทางทางอาเซียนนั้นก็ยืนยันที่จะจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกับเอ่อเอ่อครอบครัวนะคะแล้วก็เอ่อคือคือให้กำลังใจให้
ครับ ชุมชนที่ได้รับผลกระทบทั้งหลายนะครับ
ให้กำลังใจค่ะ ค่ะแล้วก็ตระหนักถึงเอ่อความสำคัญอาเซียนตระหนักถึงความสำคัญของการที่จะจะให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะคะ
คือจำเป็นเร่งด่วนเลย เขาใช้คำว่า
ใช่
urgent need นะครับ
ค่ะ
ก็จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อาเซียนก็ได้ย้ำว่าพร้อมที่จะให้ความให้การสนับสนุนในการที่จะบรรเทาทุกข์ต่างๆแล้วก็ให้กู้แล้วก็ไอ้ความพยายามในการกู้ภัยนะคะไอ้ฟื้นเพื่อฟื้นฟื้นฟูสภาพพื้นที่นะคะ
อืม ครับ ครับซึ่งจะมีกลไกต่างๆ
ซึ่ง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปในรายละเอียดด้วย
ใช่ ในรายละเอียดว่าคืออะไรบ้างค่ะค่ะ
นะครับ อืมแต่ว่ากลไกเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะ อาเซียนก็มีกลไกที่จัดตั้งขึ้นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการภัยพิบัติด้วย
ใช่ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งซึ่งก็ค่ะแล้วก็โดยโดยสรุปก็จริงๆแล้วก็โดยโดยทั้งหมดเนี่ยก็คือด้วยการประสานงานที่
อืม
ที่ในการอำนวยความสะดวกในการให้ความช่วยเหลือของ อาฮา Center นะคะ
ครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแถลงการแรกอันแรกนะครับในวันที่เกิดเหตุเลยคือวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด มีนาคม สามารถสืบค้นได้นะครับทางเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศหรือเว็บไซต์ของ
ค่ะค่ะ ของอาเซียน
อาเซียน Secretariat นะครับก็มีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ต่อมา
ค่ะ
ที่ท่านผอ.ได้พูดถึงเลยผอ.ลูกแมวบอกว่าได้มีการจัดประชุมฉุกเฉินนัดพิเศษ
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือภายหลังจากมีการออก statement เอ่อ ASEAN Foreign Minister Statement ไอ้เมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด นะคะก็ทางมาเลเซียในฐานะที่เป็นประธานเนี่ยก็เสนอเอ่อเอ่อให้มีการจัดการประชุมด่วนนะคะเพื่อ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 เอ่อเอ่อเพื่อพิจารณาเรื่องผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ที่ที่เมียนมาแล้วก็ผลที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากนะคะ
อืม อืม ครับผม
ค่ะก็
ซึ่งก็การประชุมครั้งนี้เนี่ยทุกประเทศพร้อมที่จะ
ค่ะ
มาหารือกัน
ใช่ค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศ
นะครับว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกันต่อไปนะครับก็มีการแสดงความเสียใจเช่นเดิมนะครับเหมือนกับพูดย้ำเหมือน statement แรก
ค่ะ ใช่ ค่ะเจตนารมณ์ของอาเซียนนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือค่ะ
นะครับ ครับผม ครับผมแล้วก็ทุกคนต้องอยู่ในความเอ่อเขาเรียกเป็นปึกแผ่นร่วมกันนะครับมี
ค่ะค่ะ
solidarity ในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปนะครับทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องรายละเอียด
ค่ะค่ะ ค่ะ
ของการประชุมครั้งนี้ซึ่ง statement อันนี้เนี่ยก็บอกถึงผลของการ มีการประชุมนัดฉุกเฉินสมัยพิเศษนะครับในวันที่
ใช่ใช่
สามสิบ มีนาคม
ใช่ค่ะซึ่งเป็นการประชุมตอนเช้าเช้าตอนเช้าเช้าเป็นการประชุมออนไลน์นะคะ
นะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับผม อืม
ซึ่งในส่วนของของของเราของไทยก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะซึ่ง
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งท่านอยู่ที่
ภูฏานนะคะค่ะท่าน
ภูฏานนะครับท่านก็เข้าร่วมการประชุมด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะค่ะก็ท่านท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากอะนะคะก็โดยสรุปก็จริงๆแล้วทุกทุกประเทศก็ย้ำที่จะให้ความย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าว่าจะให้ความช่วยเหลือผ่านทางกลไกต่างๆนะคะแล้วก็รวมทั้งแล้วก็รวมมีการมีการพูดถึงว่ามีสถานะล่าสุดของทีมให้ความช่วยเหลือจากจากจากในกรอบอาเซียนกลไกอาเซียนไม่ว่าจะเป็น
ครับผม อืม อืม
อี แรด เดี๋ยวเราลงมาลงรายละเอียด
อี แรดเนี่ยคือ ASEAN Emergency Response and Assessment Team นะครับ
ทีมหรือหรือที่เอ่อ Urban Search and Rescue
อันนั้นอีกทีมหนึ่งที่เรียกชื่อว่า
อีกอีกอีกทีมหนึ่ง
Urban Search and Rescue นะครับ
and Rescue นะคะ
ย่อว่า ยู เอส เอ อาร์ ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ก็คือเอ่อ ยู เอส เอ อาร์
ยูซ่าค่ะ
นะฮะออกเสียงแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
ก็ว่ามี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 แล้วก็รวมทั้งทางทีมบรรเทาภัยต่างๆนะคะที่ที่จะก็มาจากทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ไทยเวียดนามแล้ว
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นนะคะ
ครับที่ไปร่วมกันอยู่ใช่ไหมครับ
เรา ค่ะแล้ว ค่ะแล้วก็ที่ประชุมก็สนับสนุนคำขอของเมียนมานะคะที่
อืมอันนี้สำคัญมากๆนะฮะ
ค่ะที่จะให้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 เขาเรียกอะไร activate บทบาทของ เอ่อเลขาธิการอาเซียนในการที่จะเป็น
ผู้ประสานงานอาเซียนด้านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
ผู้ประสานงานอาเซียน ค่ะ
คือตัวเลขาธิการอาเซียนหรือ อาเซียน Secretary General เนี่ยปกติก็มีบทบาทฐานะในฐานะที่เป็นเลขาธิการอาเซียนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่หากจะให้เลขาธิการอาเซียนปฏิบัติหน้าที่เป็น The ASEAN Humanitarian Assistance Coordinator นะครับมีชื่อเฉพาะเลยก็คือเขาจะใช้คำว่า
ไม่
เอส จี Secretary General ขีด
ค่ะ
เอ เอช เอ ซี
ค่ะอาเซียน
นะครับ ก็เป็น ASEAN Humanitarian Assistance Coordinator
Humanitarian Coordinator ค่ะ
หรือผู้ประสานงานอาเซียนด้านความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเนี่ย มีชื่ออย่างนี้เนี่ย จะต้องได้รับการร้องขอจากประเทศที่ประสบภัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งเมียนมาเนี่ย
ค่ะ
เขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทางเมียนมาได้ทางการเมียนมาก็ขอนะฮะ
ค่ะ
ว่าขอให้ เลขาธิการอาเซียนมีบทบาทนี้ นะครับเพื่อที่จะให้สามารถดำเนินการได้ตาม
มีบทบาทนี้ ใน
ที่ตกลงไว้จะมีบทบาทและหน้าที่ที่ตกลงไว้เป็น term of reference อยู่
ค่ะค่ะใช่ค่ะซึ่งก็
ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการส่งทีมเข้าไปอะไรต่างๆอืม
มีบทบาทการประสานงานเพิ่มเติมค่ะค่ะก็ก็จะมีมีบทบาทที่สามารถมีบทบาทได้มากขึ้นในการ
ครับผม
ค่ะประสานงานตรงหรือให้ ในการที่จะระดมระดมเงินทุนให้ความช่วยเหลือหรืออย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่ในสภาวะปกติ
ค่ะ
ท่านเลขาธิการอาเซียนอาจจะทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเมื่อได้มีการ activate the role ที่เป็น เอ เอช เอ ซี เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ท่านเลขาธิการอาเซียนมีบทบาทอีกบทบาทหนึ่งในฐานะผู้ประสานงานอาเซียนด้านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ซึ่งมันไม่ใช่แค่ชื่อ แต่มันรวมถึงสิ่งที่ทำได้หรือทำไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีการกำหนด
ค่ะ
ที โอ อาร์ ชัดเจนใช่ไหมครับว่าท่านจะทำอะไรได้บ้างนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือส่วนของอาเซียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันไม่ใช่แค่อาเซียน
ค่ะ
มีความช่วยเหลือจากภายนอกด้วย ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็มีประเทศประเทศ
หลายประเทศที่มาร่วมตามที่มีข่าวสารอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
นะฮะ ซึ่งในส่วนของผลของการประชุม ฉุกเฉินนัดพิเศษเนี่ย ก็รัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนก็ต่างแสดงความขอบคุณนะฮะ
ค่ะ
ถึงสิ่งที่ประเทศนานาประเทศได้มาให้ความช่วยเหลือด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็แล้วก็มีทางทางที่ประชุมก็ได้ตกลงที่จะให้มาเลเซียนะคะที่ในฐานะที่เป็นประธาน
ครับ อืม
อาเซียนปีนี้นะคะที่แล้วก็รวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศไทยเนี่ยเดินทางไป
อืม
ไปเดินทางไปที่เมียนมาในวันวันที่ห้าเมษายน
ไปเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าออกอากาศน่าจะประมาณช่วงนี้แหละ ที่เราออกอากาศรายการนะครับ
ค่ะ
วันที่ ห้า เมษายน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเรา ท่านมาริษ เสงี่ยมพงษ์ ท่านก็เดินทางร่วมกับ
ค่ะ
counterpart นะครับ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียในฐานะที่มาเลเซียเป็นประธานอาเซียนปีนี้
ค่ะ
ไปดู
ค่ะ ค่ะ
ที่เกิดเหตุไปดูที่สถานที่ในเมียนมาเลยนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
นอกจากนี้ยังใน statement เนี่ยมีประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือในเมียนมาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีสภาวะแวดล้อมในเมียนมาที่เอื้อต่อการที่จะมีการส่ง ความช่วยเหลือได้
ค่ะ
นะอันนี้ก็ต้องติ่งไว้นะครับเพราะว่าจริงๆเป็นประเด็นที่สำคัญเหมือนกันว่าสถานการณ์ในเมียนมาเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าในช่วงที่ผ่านมามันมีความยุ่งยากมีความซับซ้อนนะครับแต่เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติแบบนี้ขึ้นมาเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราอาเซียนร่วมกันนะแล้วก็ในที่ประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้บอกว่าก็ต้องมีสภาวะแวดล้อมหรือบริบทนะที่อยู่ในเมียนมาที่เอื้อ
ที่เอื้อต่อ
ต่อการที่จะมีการส่งความช่วยเหลือไปให้ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็แย่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับในเชิงของการที่จะนำเอาความช่วยเหลือเข้าไปถึงพื้นที่ได้อย่างแท้จริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลของการประชุม
ประชุมเมื่อ
ครั้งล่าสุด
ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
วันที่สามสิบมีนาคมผอ.ก็ได้เข้า
ค่ะ
observe ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ได้ได้
ได้พูดอะไรไหมในการประชุม
<laughs>
<laughs> ก็เข้า observe ด้วยเพราะว่าเป็นการประชุมที่อยู่ในสภาวะฉุกเฉิน
รัฐมนตรีค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
นะฮะ <laughs> ก็ท่านท่านผอ.ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
ที่ท่านผอ.
แต่
ลูกแมวต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยเพราะว่าจริงๆในส่วนของงานของกองผอ.ลูกแมวเนี่ยดูแลเกี่ยวกับงานที่
เรื่องความร่วม เอ่อ ติดตามความร่วมมือเรื่องการจัดการ
ภัยพิบัติในกรอบอาเซียน
ภัยพิบัติในกรอบอาเซียนค่ะ
นะครับรวมถึงบทบาทของศูนย์
ค่ะ
อาฮา Center
ค่ะ
ที่พูดถึงด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
ให้ผอ.เล่าให้ฟังหน่อยครับเผื่อว่าผู้ที่ติดตามรายการเราอยู่ก็จะทราบนะว่าอาเซียนมีการเตรียมความพร้อมมีการจัดตั้งกลไกมีความตกลงอะไรต่างๆที่เกี่ยวเอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้บ้าง
ค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่ อ่า อ่า คือจริงๆไอ้ความร่วมมือในกรอบอาเซียนไอ้ไอ้เรื่องการจัดการภัยพิบัตินี่จริงๆมันก็มีมาตั้งนานมาแล้วนะคะตั้งแต่ปี
ครับ ครับ อืม
สองห้าหนึ่งสี่ อะนะคะ
ก่อนผมเกิดอีก
<chuckles>
นานมากจริงๆนะฮะสองพันห้าร้อยสิบสี่นี้
ใช่ ใช่ค่ะ
คือห้าสิบกว่าปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ เป็น
คือช่วงแรกๆของการก่อตั้งอาเซียนเลยด้วยซ้ำเพราะว่า
ใช่
อาเซียนก่อตั้งหนึ่งเก้าหกเจ็ดอันนี้คือหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสี่ปีให้หลังเนี่ยก็มีกลไกที่เป็น expert group เรื่อง natural disasters ก่อตั้งขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ค่ะซึ่ง
นะฮะ
ซึ่งก็ อ่า โดยสรุปก็หลังจากนั้นมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็
อืม ครับ
เอ่อ ก็เป็นล่าสุดก็เป็น เอ่อ ใน ได้มีการ เอ่อ ใน ในการประชุมที่ เอ่อ ในการประชุมเมื่อปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะทางทางรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก็ได้รับรองปฏิญญาอาเซียนว่าด้วย
ครับ อืม
เอ่อ การให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เพื่อกำหนดความร่วมมือระหว่างประเทศในกรอบอาเซียนนะคะแล้วก็
ครับแสดงว่าเรามีความตกลงเป็นปฏิญญาอาเซียนมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
นะฮะแสดงว่าเรื่องของภัยพิบัติเป็นเรื่องที่ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งก็มีแค่ห้าประเทศสมาชิกก่อตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คำนึงถึงแล้วนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาการนะประชุมกันเรื่อยมา
มาเลย ใช่ค่ะ
จนปีคศสองพันสองใช่ไหมหรือสองพันห้าร้สี่สิบห้า
ใช่ค่ะ ก็เปลี่ยนชื่อค่ะ
เปลี่ยนชื่อนะฮะให้เป็น ASEAN Committee on Disaster Management
ค่ะซึ่ง
เอซี ดี เอ็ม อันนี้ต้องจำแม่นๆเอซี
ค่ะเพราะเราก็
ดี เอ็ม นี่คือตัวกลไกหลัก
ค่ะในการประสานงานเอ๊ะในในการในการเอ่อการพิจารณาความความร่วมมือขับเคลื่อนความร่วมมือด้านภัยพิบัตินะคะในกรอบอาเซียนซึ่ง
ครับผม
เอ่อในอย่างที่ท่านท่านรองได้เกริ่นคือในกรอบอาเซียนเราจะมีชื่อ
อืม อืม
nickname ชื่อนู่นชื่อชื่อย่อไปหมดเลยสำหรับกรอบนี้เรียกว่า
ครับ
เอ ซี ดี เอ็ม นะคะค่ะ
ครับผม นะฮะ
ซึ่งไอ้ความร่วมมือในกรอบในในส่วนของไทยเนี่ยก็คือกรมป้องกันและบรรเทาภัยพิบัตินะคะเอ่อขอที่เป็น
เอซีดีเอ็มอืม อืม กรมและป้องกัน
เออ
และบรรเทาสาธารณภัย
เออก็ ใช่โทษที
อ่า
กรมป้องกันและบรรเทา
และบรรเทาสาธารณภัย
สาสา สา สาธารณภัยหรือปภนะคะ
ครับ ปภครับผม
ค่ะ เป็นเอ่อของกระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นเป็นหน่วยงานที่เป็นเอ่อหน่วยงานหลักนะคะเขาก็จะมี
อืม ครับ
nickname เช่นกันนะคะในกรอบอาเซียนเขาเรียกว่า National Focal Point นะคะค่ะ
อืมก็เป็นเหมือนจุดประสานงานหลักของแห่งชาติของแต่ละประเทศ
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ทางท่านผู้ชมทราบเป็นสั้นๆว่าทำไมถึงไอ้ชื่อย่อต่างๆเนี่ยมันถึงได้สำคัญนะเพราะว่ามันจะมีเผื่อว่าเวลาท่านผู้ชมที่สนใจจะได้ไปดูศึกษาเพราะเอกสารความตกลงต่างๆในกรอบอาเซียนนะคะว่าปรากฏตามเว็บไซต์นะคะทั่วไปนะคะแล้วก็สามารถไปศึกษาได้หากสนใจนะคะก็
นะครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับผม
กลไกความร่วมมือในด้านด้านภัยภัยพิบัติในในอาเซียนนี่มีสามระดับนะคะก็มีการประชุมระดับรัฐมนตรีนะคะ
อืม อืม ครับผม
ซึ่งจะมีการประชุมปีละครั้งนะคะแล้วก็ในระดับคณะกรรมการของของที่ว่าไปแล้ว
ครับ ที่ว่าไปแล้วคือเอซี ดี เอ็มเนี่ย
เอซี ดี เอ็ม เนี่ยนะคะก็
นะฮะ
ในส่วนของ เอ ซี ดี เอ็ม ก็ก็ปภนะคะแล้วก็ในระดับรัฐมนตรีก็จะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเข้าร่วมการประชุมนะคะ
อืม ครับ เอซี ดี เอ็ม นี่สองครั้งต่อปีประชุม
ค่ะค่ะใช่
นะ แต่ถ้าจำเป็นอาจจะเรียกประชุมก็ได้เนอะ
ใช่ค่ะถ้าถ้ามีความจำเป็นค่ะค่ะ
อืม อืมแต่รัฐมนตรีนี่ก็หนึ่งครั้งต่อปีอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในกรณีสำหรับกรณีที่ที่กรณีช่วงปัจจุบันนี้เขายังไม่ได้เรียกประชุมนะคะแต่ว่าอย่างของปีที่แล้วอย่างกรณีไซโคลนยางินะคะก็อันนั้นก็จะมีมีการประชุมของในกรอบ
ครับผม อืม อืม
เอ ซี ดี เอ็ม บ้างเพื่อแก้ปัญเพื่อเพื่อเพื่อดูพิจารณาการให้ความช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ปัจจุบันบรูไนเป็นประธานนะคะ
อืม
ค่ะก็
ก็จะหมุนเวียนกันไปตามที่เขามี rotation ของเขา
ใช่ค่ะแล้ว
นะฮะแต่ เอ ซี ดี เอ็ม ในการทำงานเนี่ยคือเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์แผนยุทธศาสตร์ที่เรามีความตกลงอยู่
ค่ะ
ถูกไหมฮะความตกลงนี้เรียกว่า
ใช่ค่ะ
ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response
ค่ะใช่
ยาวหน่อยนะ ตัวย่อก็
แอด แอดเมอร์นะคะเรียก
อ่า AADMER นะครับ
ค่ะแอดเมอร์ค่ะ
A A D M E R นะครับอันนี้เป็นข้อตกลงที่มีอยู่เลย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะค่ะซึ่งก็
นะครับ
ก็ในในเรื่องนี้ก็ โดยโดยหลักๆที่ผ่านมาทาง ทาง ทางคณะกรรมการ เอ ซี ดี เอ็ม นี่เขาก็ค่อนข้างจะมีความแข็งขันในการที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะต่างๆ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีการแบ่งคณะทำงานแบ่งเป็น สาม คณะนะคะ
อันนี้คือระดับที่สามแล้วใช่ไหมรัฐมนตรีแล้วก็ระดับของหน่วยงานเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ ระดับเจ้าหน้าที่จริงๆก็คือระดับเจ้าหน้าที่คือ
แล้วก็มาคณะทำงาน
ใช่ใช่คณะ
ซึ่งคณะทำงานเนี่ยมีสามคณะ
ค่ะก็คือคณะคณะทำงานด้านการป้องกันและลดผลกระทบนะคะ
นะครับ ครับ
แล้วก็
แล้วก็มีคณะทำงานด้านการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน และฟื้นฟูบูรณะ
ค่ะแล้วก็คณะทำงานด้านความเป็นผู้นำ
ของโลกนะฮะก็คือเรื่อง
นะคะ ค่ะ
disaster management เนี่ยเราจะว่าไปเนี่ยภูมิภาคของเราเขาเรียก disaster prone
ค่ะ
แปลว่ามีความเสี่ยงอยู่เสมอเลย
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็น disaster เรื่องอะไรนะฮะตอนนี้ล่าสุดก็คือเรื่องของ earthquake หรือแผ่นดินไหวเขาเรียกพสุธากัมปนาทไม่ใช่ไอติมสเวนเซ่นนะเออแต่เขาเรียกอย่างนี้จริงๆในภาษาไทยนะแต่ว่าเราคงไม่ค่อยได้ยินคำนี้เท่าไหร่นะก็แผ่นดินไหว
<laughs> เหรอคะ อ๋อ
นะฮะทีนี้ก็มีแบบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะไซโคลนที่บอกว่าพายุนะฮะหรือภูเขาไฟระเบิดหรืออื่นๆใดๆที่เป็นภัยพิบัติธรรมชาติสึนามินะฮะถ้าเกิดแผ่นดินไหวภายใต้ท้องทะเลก็ทำให้เกิดสึนามิอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นได้อยู่ทุกเมื่อไอ้คณะทำงานต่างๆเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ต่างๆได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้องกันและลดผลกระทบหรือเตรียมความพร้อมนะฟื้นฟูบูรณะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายคือการส่งเสริมบทบาทความเป็นผู้นำในเรื่องนี้ของโลกของอาเซียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าอาเซียนจะมีบทบาทนำในเรื่องนี้อย่างไรเพราะเราเป็น disaster prone region นะเป็นภูมิภาคที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีสามคณะนี้นะนี่คือสามระดับ
ค่ะ สามระดับใช่ใช่ค่ะ
ที่เป็นกลไก ทีนี้มันมีทีมที่เราพูดเมื่อครู่นี้ที่อยู่ในตัว
ค่ะ
statement ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทีมนี้มีความสำคัญอย่างไรครับเขาให้ชื่อว่าทีมประเมินความเสียหายและตอบโต้เหตุฉุกเฉินของอาเซียน อาเซียน Emergency Response and Assessment Team อี อาร์ เอ ที ออกเสียงว่า อี รัต
ใช่ใช่ค่ะทางทางทีมนี้ก็คือเอ่อจริงๆทีมทีมอาเซียนเอ่อ
อืม
อี แรด เนี่ยนะคะคล้ายๆเป็นเป็นทีมที่เป็น
อืม
standby ไว้นะคะจริงๆก็จะมีทุกประเทศสมาชิกก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในทีมนี้ใช่ไหมคะก็เขาก็จะต้องมีหน้าที่หลักก็คือเดินทางไปประเมินสถานการณ์ก่อนดูว่าว่ามีเอ่อประเทศที่ได้รับเอ่อเกิดเหตุเนี่ยหรือว่าได้รับผลกระทบเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ สถานการณ์เป็นยังไง
ใช่ค่ะสถานการณ์เป็นยังไงมีความต้องการอะไรยังไงบ้างอะนะคะก็มีประเมินค่าความเสียหายความรุนแรงผลกระทบแล้วก็เตรียมจัดเตรียมทำรายงานว่าจะต้องมีมีความต้องมีความมีความมีความจำเป็นที่จะต้อง
อืม อืม
ต้องต้องการสิ่งของอะไรบ้างอะไรยังไงด้วยนะคะ
อืม อันนี้คือสำคัญมาก ๆ คือ อี แรด เนี่ยเป็นมือเป็นไม้เลยของอาฮา
ใช่ค่ะ
Center เพราะว่า
ใช่
อี แรด เป็นหน่วยประสานงานในพื้นที่
ค่ะค่ะ
นะครับ และอย่างที่ผอ.
แล้วก็เดินทางมาจากที่นอกข้างนอก
บอกก็คือว่า ประกอบด้วยประเทศผู้แทนจากประเทศสมาชิก เป็นทีมจากประเทศสมาชิกอาเซียนนี่แหละ
ใช่ค่ะ
รวมกันไป
ใช่ค่ะ
นะครับหลาย ๆ ประเทศเลย
ซึ่งซึ่งอ่าอย่างของกรณีพอเกิดเหตุอย่างของกรณีที่เมื่อวันศุกร์นี่นะคะก็ทางเขาก็มีทาง
ครับ
AHA Center เขาก็เชิญประชุมขึ้นทันทีแล้วเขาก็แจ้งว่าเขาพร้อมไม่มี
อืม
standby arrangement ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีร้องขอว่าประเทศนี้มาจากอ่าอีแรกทีมประเทศนี้ประเทศนี้ใครพร้อมบ้างอะไรค่ะเขาก็จะมีการแจ้งในส่วนของไทยเขาก็ก็ก็คือด้วยความที่เขาก็คิดว่าควรจะต้องเตรียมการความพร้อมในประเทศมากกว่าก็เผื่อมีความต้องการ
อืม ครับผม ครับผม อืม อืม แต่อันนี้คืออาจจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นในข่าวที่มีการส่งทีมที่เป็น เอ่อ ฝ่ายกลาโหม
ใช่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 นั่น
ฝ่ายทหารไปช่วย อันนั้นคือประเทศไทยเองไปช่วยเมียนมา
ใช่ใช่ ใช่
แบบทวิภาคีนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือส่งไป ซึ่งมีหลาย ๆ ประเทศที่เราติดตามข่าวก็จะทราบว่ามีหลายประเทศที่เข้าไปในพื้นที่ด้วยแล้ว
ใช่ ค่ะ
นะครับ
คือในกรอบของ อี แรด เนี่ยนะคะ
อืม
การให้มันเป็นต้องเป็นไปตามหากได้รับการร้องขอค่ะ
อ่านี่ไง
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมาต่อกับอีกประเด็นหนึ่งที่เราพูดกันไปแล้วเมื่อครู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทางการเมียนมาเนี่ยได้ร้องขอให้
ขอเขาขอใช่ใช่
Secretary General คือตัวเลขาธิการอาเซียน
อันอันนี้ก็เป็น ใช่อีกอันรายการหนึ่ง
เป็นผู้ประสานงานนะครับซึ่งประเด็นนี้ก็อยู่ในกลไกที่เรากำหนดไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
ว่า เอ่อ ผู้นำอาเซียนเนี่ยเพิ่งเห็นชอบให้เลขาธิการอาเซียนเนี่ยมีบทบาทนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เองนะ
ใช่ค่ะว่ามีบทบาทนี้ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการระดมเงินทุนนะคะอย่างที่เกิดเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ
นะฮะ อืม คือมันจำเป็นนะฮะว่าบทบาท
ค่ะ
เซกเจน เนี่ยในฐานะที่เป็นเหมือน
ค่ะ
เอ่อ คนที่จะช่วยประสานงานตอนที่มี
ค่ะ
crisis และอันเนี้ยมาจากไหนรู้ป่ะ
ค่ะ
สมัยท่าน
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์พิศสุวรรณนะครับ
ค่ะ
ท่านสุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยท่านเป็นเลขาธิการอาเซียนที่ริเริ่มเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับ ก็มีการดำเนินการในเรื่องนี้เพื่อสนับสนุนบทบาทของอาเซียนให้เข้มแข็งขึ้นเวลาต่อ
ใช่ค่ะเพื่อ
รับมือกับภัยพิบัติ
เคลื่อนไหวรวดรวดรวดเร็วให้ SecGen สามารถประสานงานกับทางผู้นำอาเซียนได้อย่างรวดเร็วในในภาวะฉุกเฉินเช่นนี้นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผอ.มีอะไรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศูนย์รวมทั้งคลังเก็บสิ่งของอะไรแบบนี้มาเล่าให้ฟังนิดหน่อยไหม
ได้ค่ะ
ก่อนที่จะหมดเวลา
ค่ะก็จริงๆคืออย่างที่ทาง
ครับ
AHA Center เนี่ยค่ะเขาก็มีกลไกของเขาคือก่อนอื่นก็ปัจจุบันตัวผู้ผู้อำนวยการบริหารของ
อืม
AHA Center เนี่ยก็เป็นเป็นชาวสิงคโปร์นะคะชื่อชื่อลียามิงนะคะก็วาระดำรงตำแหน่งของคนที่เป็นผู้อำนวยการนี่ก็ประมาณสามปีนะคะแล้วก็
ครับ ครับ อืม
AHA Center เนี่ยเขาก็จะมีกลมีมีเครื่องไม้เครื่องมือของเขานะคะก็จะมีคลังสินค้าก็
อืม อืม
หลักๆนี่ก็คืออยู่ที่ ที่ที่ทางที่สุบังนะคะที่มาเลเซียนะคะและต่อมาก็มามีที่
ครับ ขยายเป็นเขาเรียก satellite
ที่ที่ชัยนาทด้วยนะคะ ค่ะ
คืออยากอยากบอกตัวย่อนี้อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า DELSA นะฮะ
ค่ะเดลซ่า ค่ะ
DELSA เนี่ยสำคัญมากคือเรียกว่า Disaster Emergency Logistics System for ASEAN ชื่อมันยาวนิดหนึ่งนะฮะ
System for ASEAN
แต่พอเราคุ้นเคยแล้วเราจะรู้ว่าเรามีกลไกจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตัว DELSA เนี่ย หลักๆคือที่ฐานทัพอากาศที่เมืองซูบังของมาเลเซีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็น Regional Warehouse
ใช่ค่ะซึ่งซึ่งค่ะ
นะฮะแต่ทีนี้เรามีคลังที่เป็น Satellite อีกสองแห่ง
ค่ะ ค่ะก็มีที่ที่จังหวัดชัยนาทของเราอะนะคะ
อ่าเนี่ยฮะ
แล้วก็มีที่ที่ที่เมืองค่ะเควสที่ฟิลิปปินส์นะคะค่ะ
ฟิลิปปินส์ ครับผม
ค่ะซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่ภายใต้ในเอ่อคือของอาเซียนทาง Japan Integration Fund นะคะ จาอีฟ เนี่ยนะคะ
ครับผมเขามาสนับสนุนด้วยญี่ปุ่นนะฮะให้การสนับสนุน
ก็ ใช่ค่ะ ในส่วนแต่ในส่วนของเอ่อแล้วก็ในส่วนของเดลซ่าในในส่วนของเดลซ่าไทย
อืม
ไทยเนี่ยนะคะก็ก็มีสินค้าบางเอ่อมีมันมาจากทั้ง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 ของทางญี่ปุ่นแล้วก็มีของทางสวิสนะคะ
อืม อืม อืม
ค่ะค่ะของ
ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆผอเคยได้ไปเยี่ยมชมด้วยปะตอนนั้นไม่ได้ไปเหรออ๋อ
ค่ะ ยังเลยค่ะ ค่ะท่านรองท่านรองเคยไปเยี่ยมชมนะคะจริงๆค่ะ
จริงๆถ้าใครผ่านไปแถวชัยนาทนะครับ มันเป็นศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบหกนะฮะซึ่งเราเป็นที่ตั้งของ
ค่ะ
Satellite Warehouse
ค่ะ
ซึ่งเป็นเอ่อ Warehouse หนึ่งในสอง Warehouse ที่
ค่ะใช่
อยู่นอกจากที่อยู่ที่สุบังมาเลเซียเนี่ยนะครับเพื่อช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของ อาฮา Center ในการ
ใช่ใช่
ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปที่ ที่ต่างๆที่ประสบภัยพิบัตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยจริงๆท่านผอ.กำลังดูอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็มีการ พูดคุยกันตอนที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาด้วย
ใช่ค่ะพวกการให้ให้ความช่วยเหลือต่างๆนี่ก็เป็น ก็ก็ต้องเป็นตามตามตามความต้องการของของทั้งทั้งประประเทศที่ได้รับประสบปัญหาค่ะคือว่าถ้าเกิดต้องการเขาก็จะเขาก็จะแจ้งมาว่าต้องการตามรายการสิ่งของเหล่านี้นะคะแล้วก็
ครับ ตัวรับอืม ครับ
ของของถ้าเกิดของที่อยู่ในคลังสินค้าก็หลักๆก็มาจากทางจาอีฟเนี่ยค่ะแล้วก็ของทาง ในในในมันอาจจะมีในส่วนของมีมีบางส่วนก็มาจากฝรั่งเศสด้วยนะคะแล้วก็ของของสวิส
อืม คือที่ท่านผอ.พูดเนี่ยก็เพื่อให้เห็นว่าเราได้รับความช่วยเหลือ
ว่ามันมี ใช่ใช่
มาจากหลายๆประเทศแล้วก็ถ้าเราไม่มีศูนย์ถ้าเราไม่มี warehouse เนี่ยมันก็จะลำบากนะฮะในการที่จะเตรียมความพร้อม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อให้รับมือกับภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะก็มีการ ทางทางฝ่าย อาฮา Center ก็เตรียมจัดเตรียมที่จะส่งของเนี่ยค่ะไปวันที่สามสิบนะคะมีนาคมที่ผ่านมานะคะค่ะ
อืม นะฮะแต่เสริมนิดเดียวก็คืออาเซียนเนี่ยมีกองทุนด้วยนะครับที่เป็นกองทุนอาเซียนเพื่อจัดการภัยพิบัติและบรรเทาทุกข์นะฮะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
แอดเมอร์ Fund นะครับซึ่งกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ช่วยสนับสนุนนะมีข้อตกลงที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินการของกองทุนกับอีกกองทุนหนึ่งคือกองทุนของศูนย์
ค่ะ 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 ค่ะ
อาฮา Center เนี่ยแหละเป็นอาฮา Center Fund
ใช่ใช่ ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันต้องใช้เงินฮะเวลามีปัญหา ภัยพิบัติอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ อืม
ค่ะโดยสรุปแล้วก็
ประมาณนี้
ก็ค่ะมีประมาณเท่านี้นะคะ
ไอ้ซาสอบนี่อะไรเอ่ย
จริงๆเป็นแนวปฏิบัติค่ะที่ที่เวลาที่จัดส่งต่างๆหรือการให้ความช่วยเหลือต่างๆนี่ก็คือ
อ๋อ แถมแถม
<laughs> แถมแถมนิดนึงค่ะตะกี้นี้ที่ตอนแรกกะว่า
พออุตส่าห์เอามา
กะว่าจะมาพูดถึงบอกว่าพวกชื่อย่อต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีมันก็จะมีชาร์ตการให้รูปแบบกลไกการให้ความช่วยเหลือนะคะประเทศประเทศผู้ขอหรือว่าประเทศที่อยากจะ
อืม ได้รับความช่วยเหลือ
อยากอยาก หรือประเทศที่อยากจะให้ความช่วยเหลือนะคะก็สามารถดำเนินการได้ตามช่องทางเหล่านี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ก็ดำเนินการผ่านทางหน่วยงานหลัก
อ๋อด้วย ครับผม อืม
ค่ะค่ะก็คือ
นะฮะ
National Focal Point ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคมันมีรายละเอียดเยอะเลยครับแล้วก็วันนี้ไม่มีเวลานะฮะก็ขอบคุณท่านผอ.ลูกแมวมากเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณท่าน
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยอยากจะมาย้ำเตือนในรายการนี้
ค่ะ
ว่างานนี้งานใหญ่ครับและงานนี้เป็นงานที่อาเซียนต้องร่วมกันให้ความช่วยเหลือแล้วเหตุภัยพิบัติเราไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเราต้องเตรียมความพร้อมอยู่เสมอแล้วก็ต้อง react หรือ response ได้อย่างทันการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีสิ่งเหล่านี้แล้ว
ค่ะ
ทำยังไงที่จะให้อาเซียนเนี่ยช่วยเหลือกันได้อันนี้สำคัญมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงมีอาเซียนอยู่วันนี้ขอบคุณผอ.ลูกแมวภาคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้ตั้งสติกันให้ดีอย่าตื่นตระหนกเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่เราจะต้องมีสติและมีปัญญาด้วยในการที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้แล้วอาเซียนก็ยังอยู่กับเราอาเซียนจะช่วยเหลือกันต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมกับผอ.ลูกแมวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ